มาครับวันนี้เรามาอัปเดตลูกปลากัดป่าอีสานกันนะครับ นี่ครับ ก็ได้วันที่วันที่สามแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับลูกเขาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ารอดหมดเนี่ยจะดีมากเลย แต่ไม่รู้จะรอดหมดเปล่าเพียบเลยนะครับ กลางคืนน่าจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเลยดูนี่ครับ เพียบเลย ถ้ารอดก็คงถ้ารอดหมดนี่ก็คงจะดีนะครับ ไม่หมดก็เหลือสักสี่สิบห้าสิบตัวก็ยังดีครับ เพียบครับนี่พ่อเขาอยู่ใต้บอร์ดใต้บอร์ดตรงนี้นะครับพ่อเขาลูกๆเขาก็ว่ายกันเต็มบ่อเลยนะครับผมนี่โอ้โหสุดยอดครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสั้นๆมาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับผมว่าลูกปลาเราเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเจริญเติบโตเขาเรื่อยๆครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ